สวัสดีค่ะทุกคน Tum Soraya นะคะ Lifestyle UK ค่ะ ค่ะวันนี้ค่ะเรามีข่าวที่แบบว่าน่าเศร้านะคะ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาค่ะที่ ยู เค ค่ะ ทุกคนได้ดูข่าวใช่ไหมคะ ลมแรงมากค่ะทุกคน แล้วแบบว่าทำให้ บ้าน บ้านพัง ต้นไม้ล้มทับรถ แล้วก็ทำให้มีคนเสียชีวิตด้วยค่ะทุกคน บอกเลยนะคะว่าลมแรงมากค่ะทุกคน คือที่บ้านตุ้มก็เจอเหมือนกันค่ะทุกคน รั้วที่บ้านล้มอะค่ะ คือแบบว่าไปเป็นแผงเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนดูค่ะว่า ว่าลม เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาค่ะจะแรงขนาดไหนค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
คนคะวันนี้เราจะพามาดูนะคะ ลมพัด พังแล้วค่ะทุกคน เห็นไหมคะทุกคน รั้วบ้านเราพังแล้วค่ะ ลมแรงมากทุกคนเอ้ย รั้วบ้านพังเลยค่ะทุกคน
ทุกคนเห็นไหมคะรั้วบ้านอะ พังเลยค่ะ คนดูลมสิ ทุกคนเห็นลมไหมคะ ลมแรงมากค่ะ รั้วบ้านเราพังเลย ทุกคนดูต้นไม้นะคะ ว่าลมแรงขนาดไหนทุกคนดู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  ทุกคนดูลมแรงมากอ่ะ ดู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  ลมแรงมากทุกคน บ้านเราพังเลยอ่ะรั้วบ้านเราพังเลยค่ะทุกคนเลย
เราจะพามาดูนะคะ ลมแรงมากค่ะ นี่ค่ะทุกคน รั้วบ้านพังเลยค่ะทุกคน คนเห็นไหม รั้วบ้านเราพังเลยค่ะ ลมแรงมากทุกคนดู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  โต๊ะเก้าอี้พังหมดเลยทุกคนดู
เราจะพามาเก็บโต๊ะเก้าอี้นะคะ ที่ลมมันพัดไปอะค่ะทุกคน ลมพัดวันก่อนนะคะ ลมเมื่อวานวันก่อนนะคะ ลมมาแล้วทีนี้แบบว่าพัด เอ่อ อะไรอะรั้วบ้านพังแล้วก็เก้าอี้แบบว่าลอยไปแบบว่า นี่ค่ะ ทุกคนเห็นไหมพังหมดเลยเนี่ย พังหมดเลยค่ะทุกคน โอ้ย Have to be careful about this one also. I think this one keep in here. Oh, look at this. It's not good. When you walk, you have to be careful. Okay, baby, we go. สวนข้างหลังบ้านนะคะ พอดีพวกตุ้มเพิ่งย้ายมาอยู่ได้ประมาณ เจ็ดแปด เดือนนะคะ ทุกคนยังไม่ได้ทำอะไรในสวนเลยนะคะ ตอนนี้ในสวนเอ่อตอนนี้สวนยังไม่เรียบร้อยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะพาไปดูเลยค่ะ ว่าจะมีอะไรพังหรือเปล่าคะที่อยู่ในสวนนะคะ ทุกคน สวนยังรกนะคะ เพราะว่ายังไม่ได้เคลียร์อะไรเลยค่ะ ว้าวทุกคน greenhouse ของเรายังอยู่ค่ะ ไม่พังค่ะทุกคน Oh. Oh, this one is a little bit อันนี้อ่าของเพื่อนบ้านนะคะรั้วล้มค่ะ แต่ก็แค่แค่นิดนึงอะค่ะ โอเค โอเคค่ะทุกคนสวนข้างหลังบ้านนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ทุกคนอาจจะยังไม่เรียบร้อยนะคะ เพราะว่าพวกเราเพิ่งย้ายมาอยู่กันค่ะ แล้วทีนี้ก็ยังไม่ได้ทำความสะอาดอะไรเลยค่ะ มันก็ยังรกอยู่แบบนี้ค่ะ แฟนตุ้มก็ทำงานนะคะ แล้วก็อากาศที่นี่ก็เย็นด้วยค่ะ ทุกคนจะออกมาทำความสะอาดข้างนอกก็อากาศก็เย็นนะคะ มันมันไม่สะดวกอะค่ะ ต้องรอดูซัมเมอร์นี้นะคะ เราว่าจะเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ค่ะ เราจะทำเป็น greenhouse ค่ะ ปลูกผักปลูกผลไม้นะคะ แล้วก็เราจะดูกันค่ะว่าเราจะได้ทำหรือเปล่าค่ะ แต่ก็โชคดีค่ะที่ greenhouse แต่ว่าอันนี้ค่ะเป็น greenhouse หลังเก่าค่ะ ทุกคนเนี่ยหลังเก่า กรีนเฮาส์หลังเก่าหลังนี้ค่ะทุกคน อันนี้พวกตุ้มว่าจะรื้อออกนะคะ เพราะว่าเจ้าของบ้านเก่าเขาไม่ได้เอาออกอะค่ะ เราว่าจะรื้อออกไปค่ะ เพราะว่าถ้าย้ายมันก็น่าจะพังลงอะค่ะ เราคิดว่าเราน่าจะย้ายออก หรือว่าทุบลงค่ะ แล้วก็ขุดดินลึกๆ แล้วก็ฝังทุกอย่างเข้าไปใต้ดินค่ะ แล้วก็ฝังกบไว้ค่ะ คิดว่าน่าจะอย่างนั้นนะคะ จะสะดวกกว่า น่าจะง่ายกว่าค่ะ แต่ก็รอดูช่วงซัมเมอร์ค่ะ ว่าเราจะทำอะไรยังไงนะคะ หวังว่าช่วงซัมเมอร์นะคะ เราจะได้เคลียร์สวนตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะได้ปลูกผักปลูกผลไม้นะคะ อันนี้คือ plan ของพวกเราที่คิดไว้นะคะ แต่ก็คือยังไม่มีเวลาได้ทำความสะอาดเลยค่ะทุกคน อันนี้นะคะ ต้นไม้เนี่ยมันยังไม่ตายนะคะ ทุกคน ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาวค่ะทุกคน แล้วก็ใบนี้มันจะผลิใบนะคะ ช่วงหน้าร้อนก็ใบก็จะขึ้นมานะคะ ต้นนี้จะเป็นต้นเกาลักอะค่ะ เกาลักบ้านเรา บ้านเราเรียกเกาลักอะค่ะ นี่ค่ะต้นเกาลัก ช่วงนี้ผลิใบนะคะ ไม่มีใบต้นไม้ไม่ได้ตายนะคะ ทุกคน ช่วงนี้เป็นอากาศ ช่วงนี้อากาศหนาวค่ะ ใบไม้ผลิใบ จะเหลือแต่ต้นแบบนี้ค่ะ แต่ว่าช่วงอากาศร้อน นี่ค่ะ ใบก็จะกลับมาเหมือนเดิมค่ะทุกคน ค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ตุ้มก็ได้ให้แฟนตุ้มนะคะ ช่วยมาเก็บโต๊ะเก้าอี้นะคะ ที่เจอลมพัดเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็มีฝนตกลงมาเล็กน้อยนะคะ แล้วก็มีลม ลม ลมบ้างอะค่ะ แต่ก็ไม่ ไม่หนักเท่าวันศุกร์ที่ผ่านมาค่ะ ตอนนี้นะคะ ตุ้มก็ให้แฟนเก็บโต๊ะเก็บเก้าอี้ไปเก็บไว้ในห้องเก็บของก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูห้องเก็บของด้วยนะคะ นี่ค่ะ ตามกันไปเลยค่ะ ตุ้มเก็บของ เก็บโต๊ะเก็บเก้าอี้เข้าไว้ข้างในนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่า อ่า ฝนจะตกอีกอะค่ะ แล้วก็เหมือนลมจะมาอีก แต่ก็ไม่แรงเท่าวันศุกร์ที่ผ่านมาค่ะ เนี่ยค่ะ เราก็จะเก็บของก่อนนะคะทุกคนอากาศหนาวค่ะทุกคน แต่ก็ยังดีค่ะ หิมะยังไม่ตกค่ะทุกคน <laughs> ใช้แรงงานค่ะ วันนี้ พักเบรกจากการทำงานนะคะ แล้วก็มาเก็บโต๊ะเก็บเก้าอี้ต่อค่ะทุกคน Are you tired? ปล่อยลูกไว้ในบ้านค่ะ เพราะว่าฝนตกแล้วอากาศมันเย็นค่ะ ก็เลยไม่อยากพานางออกมาข้างนอก ให้แฟนเป็นเคลียร์เคลียร์ของก่อนค่ะ ไม่รู้ว่าช่างจะมาทำรั้วให้เราได้วันไหนนะคะ ตอนนี้เราก็ได้ติดต่อช่างไปแล้วค่ะ แต่ก็ยังไม่รู้วันค่ะว่าช่างจะเข้ามาได้ทำได้วันไหนนะคะ คนตุ้มให้นาง ให้นางรออยู่ในบ้านค่ะ เพราะว่าข้างนอกอากาศเย็น นางอยากออกมาอยู่ค่ะทุกคน แต่ก็คือแบบเรามาเก็บของแค่มาเคลียร์ของแป๊บเดียวถ้าพานางออกมาด้วยเนี่ยเราคงไม่ได้เก็บของแน่นอนค่ะ นางก็จะช่วยค่ะ อากาศก็เย็น ตอนนี้นะคะแฟน ตอนนี้เดี๋ยวแฟนตุ้มกำลังเก็บของเข้าไปไว้ในห้องเก็บของนะคะ โต๊ะเก้าอี้ค่ะทุกคน ถ้าลมไม่พัดนี่เราก็คงไม่ได้เก็บเข้าข้างในอะค่ะ แต่ก็คือแบบว่าลมพัด พัดไปหมดโต๊ะของเราก็พังนะคะ โต๊ะพลาสติกอะค่ะเจอเก้าอี้ก็ยังโอเคหน่อย แต่ว่าโต๊ะพลาสติกแล้วเนี่ยจะพังแล้วนะคะ ค่ะทุกคน ตอนนี้ใช้แรงงานนะคะ ทำงาน <laughs> ไม่พอนะคะ แล้วต้องมายกโต๊ะยกเก้าอี้อีกค่ะทุกคน นี่นะคะ ต้นไม้หญ้าเราก็ไม่ได้ตัดนี่เห็นไหมคะทุกคนต้นไม้บางต้นเนี่ยจะไม่มีใบแล้วค่ะ เพราะว่าเป็นช่วงอากาศหนาวหน้าหนาวนะคะ ใบไม้จะผลิใบแล้วต้นไม้ก็จะเหลือแต่ต้น เราก็คิดว่าต้นไม้ตายนะคะ แต่ไม่ตายค่ะช่วงหน้าร้อนนะคะ ต้นไม้ก็จะกลับมามีชีวิตเหมือนเดิมค่ะ เหมือนต้นไม้เข้าไปเขาเรียกว่าอะไรนะภาษาลาวเขาเอิ่นเขาง่ายไหมคะทุกคนจำศีลนะคะ ต้นไม้จำศีลอยู่ตอนนี้นะคะ ศุกร์ที่ผ่านมาคะลมได้พัดรั้วบ้านนะคะ เข้ามาถูกกล่องปลั๊กไฟตรงนี้ค่ะทำให้ชำรุดแล้วก็แฟนตุ้มก็ได้เอาพลาสติกมาครอบไว้ก่อนชั่วคราวนะคะ เวลาช่างมาก็จะให้ช่างติดตั้งให้ใหม่ค่ะ โอเคค่ะทุกคน ยังไงตุ้มขอ เอ่อลาไปก่อนนะคะ ฝากทุกคนนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะทุกคนเจอกันคลิปต่อไปนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ